สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ nooyeanchimi นะคะ วันนี้นะคะ ยินจะพาทุกคนมา review โมเดล resin ตัวจิ๋วนะคะ นั่นก็คือนี่เลยเป็น Boa Hancock นะคะ จากเรื่อง One Piece นั่นเองนะคะ นี่จะเป็นตัวเล็กนะคะ เห็นไหมดูจากกล่อง นี่เล็กๆ กล่องเล็ก ก็จะเป็นสเกล wcf นะคะ จากค่าย Doubless นะคะ Studio นี่ แล้วก็เป็นแบบว่าอยู่ในขวดแบบนี้เลยนะคะ เหมือนในรูปเลย งานอาร์ตน่ารักมากอะ่ะ ดูสิ ก็คือหน้ากล่องนะคะ ก็มี number run number มาให้เลยนะคะ ที่หน้ากล่องเป็นตัวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จากทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบแปด ตัวนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็จะไปแกะกันเลยค่ะ แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนี่เป็นโฟม ซึ่งถ้าเราแกะออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวของโบอา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขวด ก็อย่างที่บอกนะคะ ยินบอกว่าเอ่อโบอาเซตนี้จะเป็นโบอาอยู่ในขวดนะคะ เหมือนรูปกล่องเลยนี่
ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ายีนแบบไม่ได้มองกล้องเพราะว่าคือตอนนี้ยีนถ่ายในโทรศัพท์กล้องหน้าแล้วมันจะเผลอมามองตัวเองนะคะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นขวดสีชมพูนะคะ นี่ เขามีขวดมาให้สองแบบเลย ขวดอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ใสๆ เห็นไหม เขียนว่า drink me อืม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโบอานะคะ ก็เออนี่ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนหัวนะคะ น่ารักมาก อ่ะทุกคนดูเลย น่ารักมาก ถึงมากที่สุด โอ้ย เห็นไหมมันโฟกัสไหมอะ ยินกำลังคิดว่ามันเป็นสเกล wcf จริงหรือเปล่า มันดูแบบตัวใหญ่กว่านิดนึงนะคะ คิดว่าเป็น non scale หรือเปล่า อะไรแบบนี้ โอเค อ๋อ แล้วก็เหลืออยู่ในรูเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ มีน่าจะเป็นตุ้มหู เป็นตุ้มหูของโบอานะคะ เพราะว่าโบอาปกติเขาจะมีตุ้มหูรูปงูอยู่เนาะ ให้มาเป็นถุงละข้างแบบนี้เลย อืม เป็นรูปงู อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะประกอบกันเลยนะคะ ก็ยินจะเริ่มจากการใส่ตุ้มหูให้โบอานะคะ นี่ แบบนี้ ซึ่งคือที่หูของโบอานะคะ ถ้า ถ้าสังเกตกันดีๆเนาะ มันจะมีรูเล็กๆเอาไว้ให้ใส่ตุ้มหูอยู่นะคะ เราต้องใส่เข้าไปอย่างระมัดระวัง หลังจากใส่ตุ้มหูเสร็จนะคะ ต่อไปก็จะใส่เชื่อมกับท่อนล่างนะคะ ซึ่งมันเป็นแม่เหล็กเนาะ มันก็จะดูดกันแบบนี้เลย นี่ อุ้ย ตุ้มหูรูด ตุ้มหูรูด ใส่ก่อน นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็น่ารักดี แล้วก็ แต่ถามว่าตรงข้อต่อตรงเอวอะไรเงี้ย ยินว่ามันแบบยังไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็มันกระดึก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  เห็นไหม เพราะมันแบบ มันไม่ได้ดูดกันแรงขนาดนั้นนะคะ แต่ก็น่ารักอะ ชอบ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ขวดสีชมพูที่เขาให้มาก่อนนะคะ เอาครึ่งตัวล่างนะคะ หย่อนไปด้านล่างนี้ก่อน ชิวิ่ง แล้วก็ติดแบบนี้ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ ภาพอาจจะมืดนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่น่ารักไหม โบอาของเรา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวยีนจะเอาไปใส่ในคือในขวดสีขาวเขาจะมี I drink me นี้มาให้นะคะ แต่ว่าขวดสีชมพูจะไม่มีเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบเลย ยีนว่าใส่ขวดสีชมพูก็น่ารักดีนะ อืม เอาไว้ตั้งโชว์แบบนี้ น่ารัก อ่า สำหรับโบอาตัวนี้นะคะ หน้าตาความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ยีนให้สิบเลยนะคะ แบบในความรู้สึกยีนเนาะ คือความน่ารักอะมีเท่าไหร่ให้หมดเลย ยีนชอบมาก อ่า แต่ข้อเสียนะคะ ก็คือตุ้มหูหลุดง่ายมาก ตุ้มหูแบบใส่สะกิดนิดสะกิดหน่อยหลุด แต่ยีนคิดว่ามันน่าจะต้องมีล็อกของมันนะ เพราะตอนนี้ก็ใส่ตุ้มหูอยู่ไปแล้วอะไรอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดงานยีนถือว่าโอเคเลย แบบว่า โอเคอะ โอเคเลย มันน่ารัก แล้วมันก็สวย แล้วมันก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ review โบอาในขวดจิ๋วตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากมีไว้ตั้งโต๊ะ หรือว่ามีไว้แบบน่ารักน่ารักเอาไว้ดูบนหัวเตียงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ น่าจะยังมีคนปล่อยอยู่นะ เพราะว่าไม่ได้เป็นตัวแรอะไรขนาดนั้น นี่ของยี่ห้อ Doubless นะคะอืม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนให้เนาะว่า อ่า nooyeanchimi อัพคลิปใหม่แล้วนะ อะไรอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊าย